มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แต้ว ณฐพรเจอทัวร์ลงค่ะ ยอดวิวแตะ3 ล้านวิวไปแล้วนะคะสำหรับเพลงก้มต่ำของ ป๊อกภัสรกร ซึ่งได้นางเอกสาวสุดฮอตแต้ว ณฐพรมาโชว์สเต็ปแดนซ์สุดแซ่บเป็นนางเอก MV ให้กับป๊อกอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ ป๊อกภัสรกรก็ได้ชวนแต้ว ณฐพรนะคะมาทำคลิปฉลอง 3 ล้านวิวด้วยการไปโชว์สเต็ปแดนซ์เอวพลิ้วค่ะ ทำกันที่กลางสี่แยกไฟแดงสะพานไทยเบลเยียมกรุงเทพมหานครนะคะ และได้โพสต์ดักดราม่าเอาไว้ก่อน การออกมาเต้นกลางถนนนั้นได้มีการขออนุญาตและมีการขอตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้อีกด้วยค่ะ ทำเอาเพื่อนๆคนดังแล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบนะคะรวมไปถึงเพื่อนซีแก๊งเฟอร์บี้อย่างมิวนิษฐา ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า อายไหมเล่าซิ กลางสี่แยกขนาดนี้ซึ่งก็มีไฮโซไนหวานใจของสาวแต้วเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวเราะ ส่วนทางด้านนางเอกขาแดนซ์ก็บอกว่ามองกันทั้งแยก ซึ่งแฟนๆยังบอกอีกว่าอยากเห็นสาวมิวมาเต้นก้มต่ำกับสาวแต้วบ้างค่ะ แต่งานนี้กลับมีดราม่าเกิดขึ้นเบาๆนะคะ เมื่อคอมเมนต์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรของสาวมิวกลับทำให้สาวแต้วโดนทัวร์ลงค่ะ เมื่อจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่อายแล้วแหละขนาดนี้หนาซะขนาดนี้ ทำเอาแฟนคลับของสาวแต้วถึงกับทนไม่ไหวจนต้องตอบกลับแทนนะคะว่าหากไม่ชอบก็ไม่ควรจะเข้ามาดู ไม่เข้าใจว่าไม่ชอบเขาแต่ก็เข้ามาดู มาตามด่าไม่เลิกไม่มีมารยาทเลยพร้อมเชียร์ให้สาวแต้วฟ้องดำเนินคดีอีกด้วยค่ะ และนี่คือความคิดเห็นดังกล่าวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ